มาดูเรื่องของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งค่ะบอกว่าของบไปสามปีเพราะว่าไฟที่มันส่องเวลาเราไปทำฟันเราจะเห็นใช่ไหมคะมันจะมีไฟสว่างๆแต่ปรากฏว่าไม่มีงบค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงไปเอาไฟฉายส่องกบอะค่ะคุณผู้ชมเอามาดัดแปลง ดี ไอ วาย เพราะว่าบอกมันไม่มีงบแล้วจริงๆคือคนไข้รายหนึ่งเห็นเนี่ยถึงกับต้องเอามาแชร์ลง เฟซบุ๊ก เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพต้นเรื่องกันหน่อยคนไข้ไปทำฟันนะคะแล้วก็พอเงยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยหลังจากทำฟันเสร็จคือตอนแรกมันเห็นเป็นแสงแสงก็อาจจะยังไม่แน่ใจแต่พอ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาดับไฟแล้วเธอก็โพสต์เลยบอกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะนาวศรีทำดีมาก เห็นแบบนี้แล้วตกใจนึกว่า ไฟฉายส่องกบ นี่ค่ะก็มันก็ใช่จริงๆแต่ว่าให้คุณผู้ชมดูลักษณะของไฟฉายส่องกบอันนี้นะมันดูหรูหราพรีเมียมใช่ไหมคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคือถ้าจะเอาไฟฉายส่องกบแบบสีดำๆอ่ะมาติดอ่ะมันคงแปลกๆคนไข้ดูแล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยแพง
อืม
<laughs> เจ้าหน้าที่เขาก็เลย ดี ไอ วาย ทาสีสวยงามให้เป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้ให้มันดู soft ๆหน่อยแต่ว่าด้านบนคุณผู้ชมจะเห็นไหมเขาเอาเหมือนไอ้ที่รัดหัว ยางรัดหัวเอาไปพันกับเสาข้างบนน่ะ
ค่ะ อืม
ที่คล้องข้างบนน่ะแล้วก็เอาไฟส่องปากคนไข้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าก็จะต้องดูแลรักษาคนไข้ใช่ไหมคะแต่ว่าทำไมอ่ะทำไมถึงต้องเป็นไฟฉายส่องกบ
อืม
ทำไมไม่มีอุปกรณ์ดีๆให้เขาแล้วนี่เป็นภาพที่คนคนหนึ่งเขาแชร์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มสวนผึ้งซิตี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีไฟแบบนี้เพราะว่าไฟอันเดิมเนี่ยสภาพมันเก่าทรุดโทรมแต่อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถูกดัดแปลงใช้งานอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะ
เธอบอกว่าถามหมอแล้วหมอบอกว่ารอมานานสามปีของบไปตั้งนานก็ยังไม่ได้ต้องดัดแปลงเพื่อคนไข้หน่วยงานไหนช่วยดูแลเธอค่ะหลังจากโพสต์ไปมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ
อืม โอ้โหเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันนะทั้งตั้งคำถามว่างบไฟสองเตียงเท่าไหร่คะขอร่วมสมทบตามกำลังค่ะ อนาจใจไฟแบบนี้มันไม่ถนอมสายตาคนทำงานเลยนะ
อืม
คนไข้ต้องเขียนร้องเรียนค่ะช่วยหมอได้จริงๆเพราะหมอมักเขียนเนี่ยคือถ้าหมอเขียนมักไม่ได้นะคะคือแล้วคนไข้ที่มาโพสต์คนที่นอนรักษาเสร็จแล้วไงก็ก็นอนมองอยู่เนี่ยเนาะว่าเออไฟมันไฟประดิษฐ์เนาะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกประคับประคองยิ่งกว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้กับคนไข้โอ้โหมันมันหลายอารมณ์หลายความรู้สึกแต่ก็ไปในทิศทางเดียวกันว่าเห็นใจเห็นใจทั้งคนไข้ที่ต้องเห็นใจ คุณหมอเนาะ
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยอุปกรณ์ที่มันอาจจะไม่พร้อมแบบนี้แต่ก็พยายามที่จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกที่สุดมันมันก็เป็นความปลอดภัยด้วยเนาะไฟมันต้องชัดมันต้อง
อืม
สว่างกระจ่างพอที่จะเห็นทุกอย่างที่จะดูแลช่องปากของคนไข้เนี่ยนะคะ
ใช่ ค่ะคือไปดูข้อมูลนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไฟที่ใช้ในการรักษาทางทันตกรรมเนี่ยมันควรจะมีความสว่างขึ้นอยู่กับลักษณะของงานค่ะแล้วก็จะมีเรื่องเฉพาะของแสงสีแล้วก็ความสว่างเพื่อให้เห็นรายละเอียดในการทำทันตกรรมช่องปากอย่างชัดเจนดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าไปใช้ไฟอื่นๆมาทดแทนเนี่ยแน่นอนว่าระดับความเข้มของแสงค่าความถูกต้องของสีหรืออุณหภูมิสีที่มันควรจะอยู่ที่ระดับ สี่พัน ถึง หกพันห้าร้อย เค มันจะเป็นแสงขาวนวลถึงขาวเย็นนะคะแล้วใช้ไฟฉายส่องกบแบบนี้บางทีเนี่ยแสงมันอาจจะไม่พอก็ได้สีมันอาจจะเพี้ยนมันอาจจะเป็นไฟฉายที่ออกเหลืองๆหน่อยเหลืองเกินไปมันอาจจะไปบิดเบือนสีของฟันหรือว่าเนื้อเยื่อที่หมอเห็นก็ได้ให้คุณผู้ชมลองนึกภาพสมมติละกันว่าคนไข้จะไป ฟอกสีฟันใช่ไหมคะจะไปฟอกสีฟันแต่ไฟฉายที่ส่องลงมาเนี่ยโอ้มันเหลืองเลยมันเหลืองมากเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ที่พอกฟอกสีฟันขาวหน่อยบวกขึ้นไปอีกสักหนึ่งเฉดถึงสองเฉดคนไข้ก็อาจจะออกมาปุ๊บเนี่ยยิ้มทีเห็นไปถึงปากซอยเลยก็ได้แบบนี้ค่ะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเออเรื่องของอุณหภูมิแสงอุณหภูมิสีเนี่ยมันมีผลต่อการทำทันตกรรมจริงๆนะคะแล้วก็มันจะมีข้อเจาะจงเฉพาะสำหรับเรื่องของกำลังไฟที่ใช้กันด้วยแล้วก็เป็นหลอดไฟลักษณะเฉพาะที่สามารถปรับความสว่างได้อันนี้มันก็จะมีข้อกำหนดเฉพาะด้วยแต่ว่าอันนี้ค่ะคือมันคงปรับระดับอะไรไม่ได้มากแล้วก็สีน่าจะเพี้ยนนะคะนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่อาจจะทำให้ภาครัฐได้เล็งเห็นนะว่าจริงๆแล้วการทำทันตกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญกับคนไข้มากจริงๆนะคะดังนั้นเรื่องนี้ร้อนไปถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบก่อนนะว่ารพสตตะนาวศรีตอนนี้ยังสังกัดอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่เนื่องจากว่ารพสตเนี่ยมีเป็นหมื่นแห่งบางส่วนโอนย้ายไปสังกัด ท้องถิ่นอปทนั่นเองนะคะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูค่ะว่าอยู่ส่วนไหนเบื้องต้นในวันพรุ่งนี้จะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบคือถ้าดูข้อมูลนะคุณผู้ชมการโอนถ่ายรพสตเนี่ยณปีหกแปดภาพรวมรพสตมี เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งโอนไปอยู่ในการดูแลขององค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ย สี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แห่งก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้ถ่ายโอนซึ่งการถ่ายโอนมันก็จะมีเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆการที่คนอาจจะเข้าถึงรักษาพยาบาลได้สะดวกขึ้นราคาต่างๆเนี่ยมันอาจจะถูกลงไหมนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดสรรงบต่างๆตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของระบบสาธารณสุขที่เขาพยายามทำแล้วก็ดูแลกันอยู่นะคะ
ย้ายไปที่กระทรวงมหาดไทยประมาณ สี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะนาวศรีได้มีการย้ายไปหรือยัง เดี๋ยวรอการตรวจสอบในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยหากเป็นส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่าให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้ประสานมาที่กระทรวงได้เลย เดี๋ยวจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปดูและติดตามกวดขันให้ เพราะว่าอ่ะผ่านมาสามปีแล้วคุณยังไม่ได้งบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ ดังนั้นจะเร่งติดตามให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณโอนย้ายไปอยู่กับสังกัดท้องถิ่น หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องไปดูรายละเอียด แล้วก็ต้องไปตามงบที่กระทรวงมหาดไทยค่ะ แล้วก็มีคำถามถามไปว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ขอโอนย้ายออกไปอยู่กับอปทใช่ไหมคะ ที่ว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าย้ายไปแล้วมันไม่ค่อย work งบประมาณในการอุดหนุนไม่ค่อยมีอยากจะขอย้ายกลับมาที่กระทรวงสาธารณสุขใหม่ได้ไหม รัฐมนตรีบอกว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะว่าข้อกฎหมายถ้าเกิดว่าคุณโอนไปเป็นของอปทแล้ว มันถือว่าเป็นการโอนขาดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะย้ายกลับมาจริงๆ ก็ต้องมีการแก้ไขกฎหมายใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาล ไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งจะไปดำเนินการได้ ดังนั้นต้องมองมิติที่ว่ามันเป็นภาพใหญ่นะ รัฐบาลจะต้องไปแก้ไขกฎหมายนะคะ เดี๋ยวไปฟังทางรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ต้องดูนะครับว่าในส่วนตรงนั้นอยู่ที่ส่วนไหน
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นของกระทรวงสาธารณสุขก็ประสานมาโดยตรงก็ได้นะครับแล้วผมจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องลงลงไปดูไปตามไปกวดสารให้นะครับถ้าขาดเหลืออะไรมา ตั้งสามปีแล้วยังไม่ได้นี่มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะผิดปกตินะครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อสุดท้ายพอไม่มีงบเนี่ย เอ่อโรงพยาบาลเหล่านี้ที่เคยขอแยกออกไปเนี่ยขอกลับมาได้ไหมคะรัฐมนตรีคะ
กฎหมายไม่ให้นะครับกฎหมายโดยปกติตัวนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของโอนไปแล้วโอนไปขาดต้องแล้วแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
รายละเอียดมาลงไปอยู่ที่ตรงไหนถ้าจะไปเหมารวมไปเลยเดี๋ยวจะผิดครับ